จิ๋วขันอีกจิ๋ว ขันอีกจิ๋ว ท่อใส่น้ำไม่ต้องเข้ามาเอาน้ำให้ไก่ โอ้ ความคิดสร้างสรรค์ดีเนาะลุงเปียเนาะ นี่
นู่นไก่มันไก่แล้วไปดูดิ
ฮะไข่แล้วเหรอ เอ้าไม่ได้เข้ามาหลายวัน2 4 6 7ลูก
7 ฟองบ้านดู7
อ๋อ
ลูก
<laughs> 7 ฟอง
อยู่น้ำอยู่น้ำเหรอเอาเก้านู้นมาให้หน่อย เก้าที่ซื้อให้มันนะ มันก็คุ้นอยู่เลยนะ
มันคุ้นแล้ว
มันไม่ได้กลัวอะไร
ดูวิธีให้น้ำไก่ลุงเปีย <laughs> ลุงเปียทำท่อมาจากข้างนอก
เอาขวดน้ำ
เอาขวดน้ำใส่ไว้แล้วก็นี่ไหลลงมานี่เลยไม่ต้องเข้ามาในกรงไก่
เข้ามาทำอะไร
นี่แล้วไก่มันก็กินแบบนี้ Good idea เดี๋ยวออกไปเอาข้าวมาให้มันก่อนนะ นี่คือวิธีการให้น้ำไก่ของลุงเปีย ลุงเปียหัว create ไม่ต้องเข้าไปในกรงเลยเอาน้ำใส่เข้าไป
นานๆก็ไปเก็บไก่ที
ในนานก็ดูไข่สักทีหนึ่ง มาใช้กระบอกน้ำที่เหลือตัดก้น แล้วก็ใส่สายเข้าไปข้างใน
ใส่กู
จิ๋วขันอีกจิ๋ว ขันอีกจิ๋ว